อยากเปลี่ยนเธอเป็นคนรักแต่ยังไม่กล้าบอกรักกลัวใจเธอจะไม่อินไม่เอากลัวเธอไม่ยอมไม่อยากจับเธอมาตรงนี้บอกว่าฉันน่ะรักกอดกรอกให้เธอได้ยินทุกวันให้เธอได้ฟังบ่อยๆเธอมาจากที่ไหนเธอมาจากดาวดวงไหนแค่เพียงพบกันใจก็หวั่นไหว เพียงเจอก็คลั่งไคล้ damage เข้าไปเต็มใจทำให้เราละลายไปไม่รู้ตัว เจอแมวเจองูเจอครูเจอใครก็คิดถึงเธอ Oh missing her ตอนนอนยังละเมอกลายเป็นหน้าเธอหมดแล้ว มันโดนไปทั้งตัวมันชวนทั้งหัวใจว่า I love you love you baby only you อยากลองจะถามดู Oh can you be my girl โลกก็เปลี่ยนสีไปแค่ได้มองตาของเธอมันอบอุ่นหัวใจแค่เพียงตอนเธอยิ้มมา อะไรมันคงสวยงามถ้าเพียงแต่เธอนั้นเข้ามาใกล้มากกว่าเป็นแค่ friend อยากเปลี่ยนเธอเป็นคนรักแต่ยังไม่กล้าบอกรักกลัวใจเธอจะไม่อินไม่เอากลัวเธอไม่ยอมไม่อยากจับเธอมาตรงนี้บอกว่าฉันน่ารักกลอกกลอกให้เธอได้ยินทุกวันให้เธอได้ฟังบ่อยๆ I love you I oh I love you รักนะครับรักนะ girlfriend Get down, oh baby คิดถึง miss you like crazy Get down, honey มันจะดีแค่เพียงมีเธอตรงนี้มันจะมีแค่ you and me มันคงดีเหมือนใน movie Just wanna มีเธอทุกที่ oh baby you drive me crazy กลัวใครจะมองใครจะจ้องใครจะลองเข้ามา กลัวเธอจะคุยใจมันจะลุยเดินเข้าไป say ใช่ไหม baby sorry
อยากที่จะห่วงไว้ควรจะเป็นแฟนแค่เพียงยังไม่กล้าจะบอกมีอะไรที่เธอรู้ว่าฉันนั้นแค่ไกลก็กลัวว่าเธอจะชอบ
โลกก็เปลี่ยนสีไปแค่ได้มองตาของเธอ มันอบอุ่นหัวใจแค่เพียงตอนเธอยิ้มมา อะไรมันคงสวยงามถ้าเพียงแต่เธอนั้นเข้ามาใกล้มากกว่าเป็นแค่เพื่อน อยากเปลี่ยนเธอเป็นคนรักแต่ยังไม่กล้าบอกรักกลัวใจเธอจะไม่อินไม่เอากลัวเธอไม่ยอมไม่อยากจับเธอมาตรงนี้บอกว่าฉันน่ารักกลอบกลอกให้เธอได้ยินทุกวันให้เธอได้ฟังบ่อยๆ I love you I O I love you รักนะครับรักนะ girlfriend ยิ่งพบเธอ ยิ่งพาหัวใจ ลงไปลอยไปยิ่งไกลเหนือฝัน หากได้รักกันจะทำทุกวัน ให้ everyday จะมีแต่ have fun อยากเปลี่ยนเธอเป็นคนรักแต่ยังไม่กล้าบอกรักกลัวใจเธอจะไม่อินไม่เอากลัวเธอไม่ยอมไม่อยากจับเธอมาตรงนี้บอกว่าฉันน่ารักกลอบกลอกให้เธอได้ยินทุกวันให้เธอได้ฟังบ่อยๆ I love you I O I love you รักนะครับรักนะ girlfriend
คนนี้แบบอบอุ่นเนาะพี่ atom
จริงพี่แพนแล้วตอนนี้เรามาอยู่กับหนุ่มๆ
ทุกคนแนะนำตัวได้เลยค่ะ
มาดูครับ
สวัสดีครับ We are ZOLAR กันมากเลยทีเดียว
สวัสดีครับบูโซล่าครับ
สวัสดีครับภูมิโซล่าครับ สวัสดีครับกราฟิกโซล่าครับ สวัสดีครับยูโรโซล่าครับ สวัสดีครับฟุกโซล่าครับ สวัสดีครับกิบโซล่าครับ
สวัสดีครับดีนอนโซล่าครับ สวัสดีครับแมนโซล่าครับ
สวัสดีครับพอลโซล่าครับ สวัสดีครับโฟกัสโซล่าครับ
สวัสดีครับโจ๊กเกอร์โซล่าครับ
สวัสดีครับเต้โซล่าครับ สวัสดีครับปันโซล่าครับ
ใช้เวลาแนะนำตัวไปทั้งหมด 2 ชั่วโมงพอดีครับ อ่ะก่อนอื่นเลยคือวงเราเป็นวงที่แบบใหม่แกะกล่องเลยเนาะคืออยากรู้แบบคอนเซปต์วงเป็นไงบ้างไหนแบบเล่าให้ฟังหน่อย
ชื่อวงของเรานะครับมีที่มาจากแสงจากดวงอาทิตย์ครับผมซึ่งแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยให้แสงสว่างให้อะไรที่นำทางทุกคนครับทีนี้เราก็อยากให้วงของพวกเราครับเป็นแบบนั้นครับมอบสิ่งดีๆมอบแสงนำทางมอบแสงสว่างให้พลังงานดีๆกับทุกคนครับซึ่งแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยตรงกับสีส้มพอดีเลย ซึ่งเป็นสีประจำวงเราครับแล้วทีนี้ยังสามารถตีความไปได้ถึงระบบสุริยะจักรวาลด้วย solar system เหมือนพวกเราที่มี 13 คนครับ
ว้าว
ยิ่งใหญ่มาก
ใหญ่มากก็ว่าแล้วทำไมวันนี้มันร้อนๆว่าแบบมันโดนแสงโซล่า
และด้วยความที่มี member เยอะขนาดนี้13 คน และเป็นศิลปินบอยแบนด์ใช่ปะวงแรกที่มี member เยอะที่สุดตอนนี้
เนี่ยคืออยากรู้จริงๆเลยว่า member แต่ละคนเนี่ยอยากจะนำเสนออะไรที่คิดว่าเป็นจุดเด่นของเราแบบความเป็นโซล่าให้กับแฟนคลับหรือคนที่ติดตามเนี่ยที่แบบมองมาปังรู้เลยนี่แหละโซล่า
ก็อย่างแรกเลยนะครับ อย่างที่รู้เลยครับว่ามาเห็นมาแล้วเดินมาแต่ไกล 13 คนอ่ะโซล่าชัวร์ ไม่มีครับผมแล้วอย่างที่พี่พอพูดไปตอนแรกครับว่าพวกเราก็อิงมาจากดวงดาวใช่ไหมครับจากดวงดาว 13 ดวงที่มีความแตกต่างกันครับก็เหมือนกับพวกเราทั้ง 13 คนที่มีความแตกต่างกันและมี character ที่ชัดเจนในแต่ละคนมากๆครับผมบางทีเราก็แตกต่างกันจนไม่คิดว่าเราจะมาอยู่กันด้วยกันได้
ได้
แต่สุดท้ายคือด้วยความที่พวกเราอยู่กันมานาน เกือบ 2 ปีได้ครับมันทำให้พวกเราปรับจูนกัน และทำให้พวกเราเป็นวงโซล่าที่สมบูรณ์แบบครับผม
นี่แหละค่ะทุกคนความแตกต่างที่ลงตัว
แล้วในวงคือมันมี member เยอะมาก อยากรู้ว่าแบบมันคุยกันรู้เรื่องไหมหรือมันใช้ชีวิตกันยังไงแบบข้อดีข้อเสียของการที่แบบมีคนเยอะในวงขนาดเนี้ยมันยังไงอ่ะเมาเมาให้ฟังหน่อย
อย่างที่เห็นนะครับว่าพวกเรามี 13 คนก็ 13 คนก็จะมีแบบ 13 ความคิดครับ เวลาที่เราทำงานด้วยกันเนี่ยมันก็มักมีปัญหาครับผมมันต้องมีปัญหาอยู่แล้วครับผมเวลาแบบพวกเราทำงานแต่ว่าทุกครั้งที่เรามีปัญหาเราแก้ปัญหาด้วยการที่เรามานั่ง
ท้องเลย
ก็เราจะมานั่ง recap กันเสมอครับว่าคนไหน เราทำผิดพลาดอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะมาแก้แล้วก็ปรับกันเรื่อยๆ
ที่ครอบครัวโซล่าครับของเราอยู่เป็นกันเป็นครอบครัวครับเป็นแบบเป็นพี่เป็นน้องกันครับ ก็เลยเวลาเรามีปัญหาอะไรเราก็เหมือนจะเปิดใจคุยกันเลยครับพูดกันตรงๆว่าแบบเออตรงนี้ไม่โอเคนะ พอเราเปิดใจคุยกันพูดกันตรงๆครับ มันก็หาทางออกได้ง่ายครับ แล้วก็ทุกคนก็จะโอเคมากๆ
นี่นะคะเป็นตัวอย่างที่ดีของการอยู่ร่วมกันเพราะว่ามีปัญหาก็ต้องคุยกันตรงๆ เปิดใจกันนะคะ ไม่ใช่แบบมีปัญหาปุ๊บตบต่อยเลย
ท้องต่อย
อันนี้ไม่เลิศอันนี้ไม่เลิศ
ถ้าสุดท้ายพวกเราคุยกันไม่ลงตัวจริงๆครับ เราจะมีหนึ่งวิธีครับที่จะเป็นตรงกลางครับ ก็คือ
ต่อยท้องอีกเหรอ
ก่อนจะต่อยครับจะมีกฎกฎหนึ่งครับที่ชื่อว่ากฎแมน
กฎแมน
ก็คือกฎของพี่แมนที่พี่แมนได้สร้างขึ้นมาครับ
เราต้องให้คำพูดเราเป็นประกาศสิทธิ์ก็คือ ถ้าเกิดว่ามันคุยกันไม่จบสักทีเราก็จะจบทุกคนเอาแบบนี้ แล้วก็ห้ามใครพูดขึ้นมาอีก
ก็คือตัดปัญหาเลย ก็ดีก็ดีนะ อย่างน้อยมันต้องมีคนแบบจัดการจัดแจงสักหนึ่งดีแล้วทำดีมากแมน เมาส์กันมาเยอะแล้ววันนี้ สุดท้ายค่ะแบบฝากการโปรโมทต่างๆแบบมีที่ไหนบ้างหรือว่าตอนนี้มีผลงานอะไรก็เชิญเลยตามสบาย
สำหรับแฟนคลับคนไหนนะครับที่อยากรู้ข่าวสารของพวกเรานะครับ สามารถเข้าไปทุกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มแค่เขียนคำว่า Solar Official นะครับ ก็จะมีข่าวสารของผมอยู่เต็มไปหมดเลย ใน YouTube นะครับยังมี MV เดบิวต์ของพวกเรานะครับ Girlfriend ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ
และตอนนี้นะครับเพลง Girlfriend ของพวกเรานะครับก็ลงใน online streaming ทุกแพลตฟอร์มนะครับใช่ก็สามารถไปฟังได้นะครับหรือว่าใครนะครับที่ฟังเพลงแล้วแบบอยากเต้นนะครับก็สามารถไปเต้นได้ที่ TikTok กับ Real IG นะครับติด #Girlfriend Dance Challenge แล้วก็ #Solar นะครับพวกเราตามไปส่องตามไปดูแน่นอนครับ
ค่ะก็วันนี้ต้องขอขอบคุณหนุ่มโซล่ามากนะคะที่มาฉายแสงในรายการของเรานะคะขอบคุณมากๆค่ะ
แล้วเขาน่าจะเป็นศิลปินท่านไหนก็รอติดตามได้ในรายการ
KDC
TPOP
Show.